ทงขนาดไม่ร่วนแล้วมันย่อมนุษย์แล้วล่ะแม่ ใช่ไหมเอ้ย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 อยากจิกหน้าเอ้ย อย่ายืนอย่ายืนอย่ายืนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวล้มโอ้ย ดู จิกหน้าจิกตาตีหน้าอีก
จะโดน เล่นเขาเจ็บๆแล้วก็ตีให้มั่งก็ร้อง
อย่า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 หน้าลงอ่ะโอ๊ย ดีดีนี่นี่ดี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 รูดดีดี นี่ดู ดู ดู ดูลูกใครเนี่ยครับ มีจิมแปนซีชัดๆเลย น่าจะใช้ได้แกวน อย่างนี้ มันชอบทำเสียวหวาดเสียวจริงเลยเด็กเด็กเด็กคนนี้ เฮ้ยมันดีๆนี่ไม่ใช่ด้านให้นอน นอนด้านนี้ เออ เฮ้ยเนมดีดี